สวัสดีคุณผู้ชมครับนี่ครับเรากำลังยังอยู่กับฟูแมนยู แล้วก็คนที่เล่นครับ เป็นเพื่อนบ้านเรานะสปปลาวครับแล้วก็ผมชอบใจนะทีมนี้ต้องลงทีมหน่อยนะคือดูครับนักเตะเก่าๆอย่างซานโชอย่างเงี้ยคือมันโดนใจผมเว้ย นะครับดูฮะ คือมันโดนใจผมอะไม่รู้อะทีมนี้นะแล้วก็ลุคชอป็อกบาโรนัลโดอย่างเงี้ย ป็อกบาด้วยนะครับคือชอบอะใครที่เล่นมาก่อนอะน่าจะรู้นะแพ็คเก่ามากนะครับคือโดนใจเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวลงทีมกันหน่อยนะ มาคุณผู้ชม สวัสดีคุณผู้ชมอีกรอบนึงเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยครับสาวกแมนยูลิเวอร์พูลมาลงทีมกับสปปลาวแล้วก็เราที่เดนลูกเคลียร์มาก่อนเลยโอเค
Traffic and transport round here, not the kindest.
ไม่ต้องสืบเยอะครับ
Big chance!
โอ้โหตอนเลส
That was nice, but not quite the end product required. That was created because of
ให้ตาย เถอะตอนเลส นี่ผมบอกผม
good, lively movement, which pretty much dictated the pass.
บอกหลายคลิปแล้วผมรอตอเลสตัวใหม่แล้วเนี่ย ตอเลสบูธอะเมื่อไหร่จะมาครับ ไม่ไหวตัวนี้ช้ามาก มามาแต่ เน้นก่อนครับนี่เขามาจากสปปลาวเลยนะครับ
Player is best equipped for this game?
ผม เห็นทีมเขาสวยมากครับโดนใจผมเลย
Yeah, Raphael Varane.
โดนใจจริงครับแมน ยูเดิมๆนะแต่เป็น
He's solid in the air, Peter.
แมนยูเดิมๆไม่มี epic อะไรเยอะ
He's tough in the tackle
แต่
and a very good reader of the game.
แต่มันตรงใจเราอะ ครับ
Worst of all, though, if something goes wrong when the opposition break through, he's got the pace to get back and, and make a vital intervention.
แต่มันตรงใจ เราอะครับ ไหนไปก่อน เพื่อน ได้นะตอเรส นั่นนะทำตัว มีประโยชน์หน่อยไปดิครับ
Yeah, he'll certainly be leaving his mark on this game, quite possibly actually at both ends.
เดียโก้ โอ้ ย นั่นถ้าหลุดไปอ่ะ
Jota unable to make it happen for all his good intentions.
ได้ลุ้น นะ นี่โอ้โห
Wan-Bissaka
มาเพจหน่อยครับมาดิ ถึงนะโอเค
looking for the runner. Jota.
มาโอ้โหเฮ้ยวันบิทเหนียวจริงแต่วันบิทนี่ยอมรับเลยนะครับว่าเกมรับสุดจริง
It's a throw in.
มิสก้าครับครบเครื่องเรื่องเกมรับ โอ้แน่นปัก แน่นจริงเฮ้ยสวย และลูกนี้ double เอ้า
Takes on his marker.
ไปกดสับขาหลอกได้ไงวันนี้ สาใส่ double touch ไปนะครับเสียของแล้ว
Yeah, they were looking for a counter-attack.
เอ้ย
He is through here.
นี่ไง
Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending.
มาติปอะ เมื่อคืนเจ็บด้วยมาติปนะครับ
Crowd appreciates good football all round there.
ไป ชิงโอ้โหวันบีท
And that interception was
ไม่น่าชมเลยนะยิ่งชมยิ่งเก่งว่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
most necessary. Wan-Bissaka.
มาโอเค
No, that's been intercepted. Well, there is a look that says it all.
ใน ออกไปดิครับเติมหน่อยเพื่อนเติม
A piercing stare. Yeah, the idea was right.
เติมไปก่อนเติมไป ก่อน
The delivery wasn't. They can revisit that follow-on.
โอเคครับช่องนี้ใหม่ขึ้น
I think that's offside.
โอ้โห
Yes, it is.
ถ้าหลุดมาดีๆนะได้รู้แล้วผมเปิดมองเปิดมองให้ตอนเลสเลย เน้นว่ะ เน้นจัดเน้นจัดเน้นบิวอ่ะ โอ้โหบิว ดีด้วยประเด็น
Spread out to the left. Shaw.
ลูกชอ สวย
And here's Beck. Tries a shot!
โอเคยิงเลย เหรอวะ
It's anyone's ball now.
จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ ย
He's done very well to get to that.
โอ้โหยิงมุม นั้น
Well, you can't ask for much more than that.
โอ้โหเทพเบคเทพ
A difficult moment he simply had to deal with.
เบค เฮียเบคเฮีย เบค แต่เป็น โลโก้อังกฤษนะ
And we have our very first corner.
เฮ้ยเล่นสั้นด้วยเหรอเล่นปะ
Up to meet it!
คิดว่าเข้า
Try. The outcome could so easily have been different.
คิดว่า หายแล้ว
Well, he's furious with himself, but at least the boss is applauding his effort now.
อะไรจะขนาดนั้นวะ เฮ้ยดิว่าผมเอาหน่อยไป เฮ้ยเอาหน่อยครับพ็อกบา
Pogba.
เฮ้ยล้ำจาน
Manchester United finding their passes.
โอเค ได้อยู่นะได้อยู่นะ
And he's straight offside.
ได้อยู่นะ ล้ำมาล้ำกลับครับ โธ่กองหลังเราก็มีน้ำยาเฮ้ยลิเวอร์ สวยเว้น ไม่สวยแหละ
Wan-Bissaka does really well there. He is strong.
โอเคเบิ้ลวิ่งครับวิ่ง
Jota.
โอ้โห ไม่แย่ดีจังวะบูโน่
So what can they make of this? There will be one.
โอ้โห มาดิครับฟันไดเอาดีเอาดี
Throw it.
ทดหนึ่ง มาเลย ตัวนี้ใช่ไหมจ๊ะเอ้ย
Yeah, this kind of bold running will always get...
ใจเย็น
Goes in for the header!
โอ้โห
The captain scores!
โอ้โหนาทีบาป
Yeah, the captain has gone further up in everyone's estimation after an opener as wonderful as that.
โรนัลโดไง โอ้ ย
The manager will be reviewing his half-time message now.
อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยนาทีบาปด้วย
Utterly unsophisticated, but stuck away with
เต็ม
unashamed certainty.
โหโรนัลโดเบอร์เก้าเอาใส่ กัปตันทีม
Oh, I don't think he could have asked for a better ball in there, Peter. All he had to do was get in position.
โอ้โทษ เจ็บ เรียบร้อยดีครับ
And the first forty-five minutes are up.
ไม่ให้ได้แก้ตัว เลยนะครับ
So the end of the first half, both teams have had their moments.
โอ้ โหหนึ่งศูนย์
There's been no shortage of talking points, but there has been just one goal, and that is the fate of it at the break.
โอ้โหสงสัย ครับ ดาวินลูกพ่อ มา สงสัย ต้องให้ถึงมือดาวิน นูเยส
one nil. Well, they definitely won't be happy with that half.
นะครับ
They seem to lack a bit of desire, especially going forward.
ได้เวลาโชว์ของครับลูกพี่
It wouldn't surprise me to see a change or two.
แต่อย่า ยิงชนเสายิงชนคานเยอะนะเหมือนเมื่อคืนนะ
And we're underway again.
ดา วินนี่ ตัวยิงชนนู่นชน นี่เลย
Liverpool decide to shake things up. There has been a change in personnel.
เอ้ยโอ้โห ไม่นะเพื่อน
Gets away from his opponent.
โอเค โอ้โหมาก่อน
That was always going to be the keeper's.
โอ้ย โอ้ โหโอ้ย
Can he finish? And yes, it's there!
โอ้โหโอ้โหช็อตนี้ หลายโอ้โหแล้วนะเนี่ย
A two-goal lead, they're firmly in control.
ช็อตนี้โอ้โหแล้วเพราะว่าทำพลาดแต่ช็อตนี้ประตู ประตู
It is a good finish. The odds were against him.
อะไรครับเนี่ ย
Little matter. Cristiano Ronaldo demonstrated great strength there.
เฮ้ยเพิ่งเคย เจอ
I mean, he really had to hold his man off and just create enough room for him to be able to get the shot away.
ยืนนิ่ง
And I think it's just top, top play.
อะไรวะเนี่ยใครเป็น ใครเป็นแบบนี้คอมเมนต์หน่อยได้ไหม
So that's two now without reply.
ผมอยากอ่านเมนต์แล้วว่าคลิปนี้แพ้แน่
We're looking at a very different game now.
ผมอยากอ่านเมนต์แล้วเมนต์หน่อยนะ
The command has been established.
ครับ ใครเคยเป็นเอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะอาริซอน
Liverpool do look as though they've made a half-time change here.
มันไม่มีปฏิกิริยาหรือว่าอะไรเลยหรอ
I'll be fascinated to see how the change now affects their overall strategy.
มาไหนๆก็ไหนๆแล้วลูกสามมาป็อกบา
He's left his man.
เออ เอาเข้าไป โอ้โห
Darwin.
อึ้งทึงเสียว
No, that was never going to make it.
ใจเย็น มา
Matip promptly onto that, and that is that.
โอเคโอเว่น ข้างมีครับ
And it's Owen.
ใจเย็นครับวิ่งโอเค
Jota. Owen. Decent hit!
มา
It's in!
มา ตีไข่แตกก่อนแต่ยังไม่เคลียร์นะประเด็นอาริ
Complete awareness. He understood what was needed, and he executed it smoothly.
ซอนเบเกอร์ มามาสองหนึ่งก่อนครับยังไงก็ไม่กินไข่แล้วว่าคลิปนี้ฮะ
It's mystifying that a player of his talent wasn't picked up sooner, and he picked them off instead.
ไม่ต้องกินไข่แล้ว ถ้ากินไข่นี่ อายเลย อืมมาครับพอสหยุดใช่ไหม แต่เราสูตรเดิมคุณผู้ชมนะไม่ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วนุนเยสตัวเดียวพอ นะครับแค่นี้ก็ล้นเหลือแล้วกำลังทีมเรา ตอเรสนุนเยสลงจบ เพราะว่าตำแหน่งอื่นนี่ผมไม่ค่อยเล่นเลย นะครับยังไม่แบบโดนใจเราไง ไม่ได้ผมคาใจช็อตอาริซอนนะคุณผู้ชม ไอช็อตเปิดอะโอเค ผิด เราแหละ
The manager can make a change for the first time in the game here.
แต่ ช็อตอาริซอนไม่เดินเนี่ย
We have got ourselves a game here.
คือเรา ใช่ไหม
I think they can sense a comeback here, and so can this crowd.
หรือยังไง ไป
It's all systems go now.
ในมีเพื่อน โอเควิ่งครับ
It's Darwin.
วิ่งครับ
Looking for options for movement.
วิ่งครับแล้วก็เรียบดีครับอย่างนี้
Goal!
สองสองไงนูนเยสลงมาแอสซิสต์คุณผู้ชมดู ดิ
Roaring back! Well, we could be a little critical of that defence then, but the timing was pretty much perfect.
แล้วคือน้ำหนักไม่ ต้อง บอกครับ เนาะ สองสองครับกลับคืนสู่ เกมใช่ไหมล่ะ
And he's done it again. He's got his second.
หน้าหางพูดอะกลับคืนสู่เกมมาครับริเวอร์
We have ourselves a real game here.
ใจเย็น
Well, it's been a, an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
เฮ้ยโอ้ การนาโช โอเค อืมอเลนโดการนา โช
There could be more on the way.
ไป วิ่ง
Looking to break out here.
นั่นแหละ
Well seen.
โอ้โห
Saw that coming.
เฮ้ยบอลไวว่ะ
Oh, good read.
ได้อยู่ครับ
Manchester United showing a good level of intensity at this stage.
ไปครับวิ่งครับ นูน นูน นูนวิ่งครับแล้วก็บอกเลยว่า
They're calling on all their resources. Nunez!
เฮ้ย โอ้ย โอ้นูนนี่
Well, they deserve an awful lot of credit for their commitment to the cause, but it's a goal credit that would be most welcome now.
โอ้เมื่อคืนชน การวันนี้ชนเสา โอเค ไป มาเพื่อนวิ่ง
And here's Owen.
วิ่ง อือหือวันบิท โอ้จะ ได้อยู่แล้ว
Don't you just love the level of intensity here?
อะ
Neither is prepared to back down, and, and to be honest, that's how it should be.
โอ้ยังเอ้ย ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นตั้งก่อนครับมามามา มามา ขอเน้น
And here's Gerrard.
สวยโอ้
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
นิดเดียวอะ เอ็นโดเกมรับ สวยครับ ไป ไหนโอ้โห
Well read, nice interception.
สวยเพื่อนโอเค
Going to be disappointed with that. Xabi Alonso.
ยังติดอีกอ่ะ ขอจ่ายแม่นๆบ้างได้ไหมเนี่ยคนเล่นน่ะ
Interesting ball. He's got away.
โอเว่น
Has a go!
โอเค
Now, who's going to be first to this? It's come back out!
โอ เคไป แล้วโอเค
Added time is up,
โอ เคจับมือไปนะคุณผู้ชมนะ
and there goes the whistle. So nothing between them after all of that, and you can't really argue with the result.
สองสอง เกือบตุยว่ะ เกือบ หลับ แต่กลับ มาได้ลิเวอร์
The manager too unhappy with the outcome,
สองสองไปคุณผู้ชม
and the fans.